วันนี้จะพามาดูวิธีการทอดปลาซิวของฉันเด้อจ้า นี่ปลาซิวจ้ะ ไปเอฟปลาซิวน้องเพิ่นมาเนาะ นี่ยี่สิบบาทจ้า แล้วจะทอดให้ดูเด้อ นี่แหละฉันก็จะใส่พริกแกงเนี่ยจ้าเนี่ยพริกแกงใส่ไปสักหนึ่งช้อนนะจ้า ก็พริกแกงเผ็ดเนี่ยละจ้าตำเองนะจ้า อร่อยอร่อยนะจ้า เครื่องครบบริบูรณ์เลยเนาะ แล้วฉันก็จะใส่รสดีด้วยจ้า ใส่รสดีด้วยจ้าหนึ่งช้อนชานะจ้า นี่ใส่ลงไปเลยจ้า ตามไปด้วยไข่ไก่อารมณ์ดีจ้ะ นี่นะจ้าไก่เลี้ยงเองนะจ้ะ ไข่มันก็จะแดงแดงนะจ้าพี่น้องจ้านี่ไข่ไก่เลี้ยงเองนะจ้าเนี่ย ใส่ไข่เดียวก็พอละจ้ะ ไข่มันใหญ่เนาะ ตามไปด้วยแป้งทอดกรอบจ้านะจ้านี่แป้งนะจ้าหรือว่าไม่มีก็เอาแป้งข้าวเจ้าก็ได้จ้านะคะเพื่อนๆนี่ แป้งทอดกรอบฉันนี่ก็จะใส่แค่สามช้อนก็พอเด้อจ้า ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวจ้าสองช้อนเด้อจ้าพี่น้องนะจ้าผิดซีอิ๊วขาวนี่จะทำให้เวลาเราทอดไปแล้วนะจ้าสีสันมันก็จะสวยงามนะจ้านี่จ้ะดูสีสันไข่ไก่บ้านฉันเนาะจ้ะสีแดงแดงนะจ้ะนี่น่ากินเจนนี่จ้ะ แล้วเราก็คนเลยจ้ะเนาะ คนอ่าปนกันเลยนะจ๊ะ ให้มัน เข้ากันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเอาปลาซิวมาใส่เด้อจ้าพี่น้องเอ้ยฉันว่าฉันลืมอะไรฉันจะต้องลืมแน่นอนเลยจ้ะนี่เราใส่ปลาลงไปก่อนจ้าเนี่ยจ้านี่แล้วก็จะหั่นใบมะกรูดจ้ะใบมะกรูดใส่ด้วยนะจ๊ะเพื่อเพิ่มความหอมนะจ๊ะเวลาทอดมันก็จะหอมเนาะเติมน้ำเปล่าไปสักสองช้อนเนาะแล้วก็น้ำปลาสักสองช้อนจ้ะเพื่อนี่แบบว่าจะได้คนง่ายๆหน่อยเนาะ เวลาเราเอาไปทอดในกระทะนะจ๊ะ เออมันจะพอดิบพอดีกันเลยจ้าเมื่อกี้นี้ฉันลืมใส่นะจ๊ะก็ติดเตาไฟนะตั้งกระทะเหมือนเดิมนะจ๊ะ กระทะคู่ใจนี่ละจ้ะ ก็ใส่ ปลาลงไปเลยจ้ะนี่ ปลาซิวนะจ๊ะ ที่เราผสมเมื่อกี้นี่เราก็เอาใส่ลงไปเลยเนาะอันนี้คือไม่ต้องใช้ไฟแรงนะจ๊ะทอดไฟกลางๆเนาะนะจ๊ะแล้วเราก็ใส่ ไปให้มันทั่วนะจ๊ะ เอ่อน่าจะเป็นแบ่งเป็นสองรอบเด้อจ้านี่จ้ะ เอ่อ นี่ได้แล้วจ้าเดี๋ยวรอรุ่นให้มันสุกเนาะนะจ๊ะเพื่อนๆอู้นออกกลิ่นหอมแล้วล่ะจ้ะมันก็กินง่ายดีเนาะปลาซิวทอดจ้ะเดี๋ยวเรามากลับด้านกันจ้าให้มันสุกเป็นทางๆนะคะเรามากลับกันจ้านี่ สีเหลืองสวย น่ากินเลยจ้ะ นี่เราก็จะมาแกะออกเนาะถ้ามันติดกันอยู่เนาะสุกแล้วก็หาของมาตักเอาไว้เลยจ้ะเนาะใส่ให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะนะจ๊ะเพื่อนๆดูจ้ะสีสันน่ากินไหมล่ะจ้ะนี่แล้วก็ทอดอันต่อไปเนาะ อันที่เหลืออันต่อไปจ้ะนี่เสร็จแล้วนะคะนี่หน้าตาน่ากินไหมจ๊ะ ปลาซิวทอด แสนอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูว่าปลาถุงเดียวยี่สิบบาทดูว่าทอดได้เป็นชามเบลอเลยจ้าก็อิ่มอร่อยกันทั้งบ้านเลยจ้านี่นะจ๊ะอาหารยอดนิยมของเราปลาซิวทอดจ้า